ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติงานกรณีจับกุมนักธุรกิจผลิตและขายปุ๋ยเถื่อนหลบหนีหมายจับเก้าหมายก่อนหมดอายุความสองปี ซึ่งถูกจับดำเนินคดีผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยปลอมโดยตรวจยึดผลิตภัณฑ์ปุ๋ยปลอมได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานี โดยประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายเนรมิตหรืออ้วนผู้ต้องหาได้กระทำความผิดในลักษณะเดียวกัน ภายหลังผู้ต้องหาได้หลบหนีคดีพนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายจับ และต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี สืบทราบว่านายเนรมิตผู้ต้องหาตามหมายจับได้หลบหนีคดีมากบดานอยู่ที่บ้านเกิด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดกาญจนบุรีเข้าทำการตรวจค้นบ้านคนงานแห่งหนึ่งย่านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีและสามารถจับกุมตัวนายเนรมิตในข้อหาร่วมการผลิตปุ๋ยเคมีปลอมเพื่อการค้าและขายปุ๋ยเคมีปลอม โดยจากการสอบถามทราบว่าก่อนหน้านี้เคยต้องโทษคดีผลิตปุ๋ยและจำหน่ายปุ๋ยปลอมหลายคดีจึงได้ตัดสินใจหลบหนีไปอยู่กับเซลล์ขายปุ๋ยและกลุ่มเพื่อนที่รู้จัก โดยหลบหนีอยู่หลายปีจนภายหลังการเงินเริ่มมีปัญหาจึงกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดและกบดานรอหมายจับหมดอายุความอีกเพียงสองปีแต่มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเสียก่อน โดยจากการตรวจสอบเพิ่มเติมทราบว่านายนิรมิตได้เปิดโรงงานผลิตปุ๋ยจำนวนสองโรงงาน มีการลักลอบผลิตปุ๋ยเคมีปลอมส่งขายไปทั่วประเทศ ก่อนถูกแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินอีกหลายคดี ต่อเนื่องกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาจนถึงปัจจุบัน รวม สิบสาม คดี โดยบางคดีอยู่ในกระบวนการในชั้นศาล และได้มีการออกหมายจับในคดีที่ผู้ต้องหายังไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกจำนวน แปด หมายจับ ที่สำนักงานสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลประเทศไทย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พระดอกเตอร์พรชัย พรัวธรรมโม ประธานเครือข่ายองค์กรสันติภาพโลก พระมหาทศพรปุญญังกุโร เลขาธิการเครือข่ายองค์กรสันติภาพโลก รองศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย ดอกเตอร์กิติพงศ์ศรีเหลือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ จังหวัดฉะเชิงเทรา และอุปนายกสมาคมภาคตะวันออก และดอกเตอร์ธันรัตน์โชติวิวุฒิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกิดการอุดม ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือด้านโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ระหว่างสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย กับเครือข่ายองค์กรสันติภาพโลก สำหรับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้จัดทำขึ้น เพื่อให้เครือข่ายของสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิก และเชิญชวนประชาชนผู้สนใจ เข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก สำหรับโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก จัดโดยเครือข่ายองค์กรสันติภาพโลก วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และภาคีเครือข่าย เพื่อมุ่งหวังให้ใช้สมาธิในการก้าวข้ามสงครามความรุนแรงและความขัดแย้งในสังคม เป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดแก่สังคมโลก ทำให้เกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการนั่งสมาธิมากยิ่งขึ้น ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบสอง แยก สาม เลขที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นชุมชนด้านหลังกำแพงวัด ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นางอุไรแก้วผ่องศรีอายุ แปดสิบเก้า ปี ซึ่งบ้านอยู่ติดกับคลองบางขุนเทียน เล่าว่าเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนัก น้ำในคลองบางขุนเทียนได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านของตนและในชุมชน จึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรี เข้าไปขุดลอกคลองให้กับชาวบ้านในชุมชนวัดหลังกำแพง เนื่องจากว่าในคลองมีแต่ผักตบชวาและขยะต่างๆ จนทำให้คลองตื้นเขิน ซึ่งเวลาเกิดฝนตกแต่ละครั้ง น้ำก็จะเอ่อล้นในชุมชนจนได้รับความเดือดร้อน ด้านนายยุทธศาสตร์โสติกพันธ์กล่าวว่าเวลาที่ฝนตกน้ำจะไหลเข้ามาทางคลองบางขุนเทียนสาเหตุคือในคลองมีแต่ขยะกิ่งไม้และผักตบชวาจึงทำให้น้ำไหลไม่สะดวกซึ่งยังไม่มีหน่วยงานใดที่เข้ามาลอกคลองจึงอยากได้หน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในชุมชนที่มีอยู่กว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน
อ่า
ค่ะ น้ำเข้าบ้านเยอะไหมคะคุณยาย
นู่นเข้าไปนู่นเข้าในห้องนี้เต็มเลย
อืม
ตรงเนี้ยแค่เนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปนี่
ค่ะ
ยกของขึ้นกันนะ
มามามาดึกแล้วน้ำมาดึกดึกดึกไหมครับคุณป้า
ประมาณเมื่อคืนมาตกกี่ทุ่มวะแอน ประมาณ ทุ่มหนึ่ง
อืม
ถึงสามทุ่มยังไม่เลิกเลย
ค่ะ แล้วน้ำนี่อยู่กับเรานานนานไหมคะคุณยาย
เมื่อคืนนี้เขานอนตีหนึ่งอะตีสอง
อืมพากันนั่งวิทย์น้ำถูบ้านอีก
กด
อืม
ลูก
สาเหตุเกิดจากอะไรครับที่ถึงน้ำท่วม
เกิดจากน้ำมันในคลองมันตื้น
ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีท่วมนะเพราะเดี๋ยวนี้สวนมันขายหมดใช่ไหมก่อนมาตกก็ลงสวน
ค่ะ
ลงสวนนู่นนี่มันก็ในคลองก็น้อย
ค่ะ
อันนี้ทั่วตกแป๊บเดียวบึ้มบึ้มขึ้นมาเลยเพราะว่า
อืม
ข้างหลังเนี่ยเขาเป็นบ้านจากสาธารณะเขาทำท่อลงคลอง ที่ไหนลงคลองหมด
อืม
มันก็บึ้มเลยเนี่ยแป๊บเดียวเมื่อคืนแค่ไปนั่งแป๊บเอ้าออกมาเข้ามานี่ละ
อืมอืม
โอ้โห
แล้วคุณ
นะคุณป้า
เข้ามาในนี้ก็กลางแค่
เข้าไปข้างในเลยเหรอ อันนี้ทำความสะอาดยังครับเนี่ย
ทำแล้ว ลูกก็จะนอนตั้งตีสองมั้ง
อันนี้คือเป็นห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องตา
อ๋อ
ตาก็ขึ้นนู่นไม่ไหว ก็เลยทำเตี้ยๆให้
คุณยายนี่เลขที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบสาม
เลขที่เท่าไหร่คะ
สิบสามทับหนึ่งของเก่าอะนะ
ค่ะ
ผมทางโค้งน้ำมาแรงด้วยนะตาเนาะใช่ไหม
แรงโอ้โหเออ
เป็นทางโค้งนะมาแรงด้วยใช่ไหม
ไหนมาประมาณไหนครับเมื่อคืน
คืนนะประมาณนี้ท่วมเนี่ย
แค่แค่ไหนครับแค่ไหน
เนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย
โอ้เกือบถึงหัวเข่านะ
เออ ก็จะกระดิกกระดิก
ไม่ตา แต่ถ้าไม่ตกก็คือ
ท่วม
ท่วมน้อยหน่อย
ถ้าแบบพอพังๆอย่างนี้ท่วมไหม
สมพัมไม่ท่วม
เสียว
เราก็กลัวสูบไปยังสูบไปยังทางนู้นอ่ะ
เออค่ะ
เราก็ไม่ได้มีอะไรนะสูบเปล่าวะสูบเปล่าวะน้ำมันถ้าสูบมันจะเร็วกว่านี้หน่อยแต่มันช้ามาก
ค่ะ
น้ำลงมันเยอะ
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่สถานีตำรวจภูธรวังโป่ง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ประธานในพิธีเปิดอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งหลังใหม่ โดยมีพันตำรวจเอกประมุขปั่นปลื้มจิต ผู้กำกับการสภ.วังโป่งกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเทพเปียดีนายอำเภอวังโป่ง นายไพรัตน์พริ้งประยูร หัวหน้าส่วนราชการ กตตรสภ.วังโป่ง และข้าราชการตำรวจเข้าร่วมในพิธีเปิด โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อนุมัติงบประมาณ ตามโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจขนาดกลาง สถานีตำรวจภูธรวังโป่ง ซึ่งเป็นอาคารขนาดกลางสามชั้น เพื่อทดแทนอาคารหลังเก่าที่ใช้งานมาเป็นระยะเวลานาน โดยบริษัทผู้รับเหมาได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่งมอบอาคารเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่ออาคารสร้างเสร็จ ข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรวังโป่ง ได้ร่วมกันทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความเหมาะสมกับการให้บริการประชาชน สามารถให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาติดต่อราชการ ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามนโยบาย การยกระดับการบริการโรงพักเพื่อประชาชนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่อำเภอวังโป่ง ทางภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ เพื่อมาปรับปรุงอาคารให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นต่อไปว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มอบหมายให้นายชัยวุฒิคุณาธิมาพันธ์ รักษาการป้องกันจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำกำลังเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน ส่วนที่กำลังบูรณาการประสานร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอ ศูนย์ยาเสพติดจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และตำรวจสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ เข้าจับกุมดำเนินคดีกับนายอภิวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าแห่งหนึ่งที่เปิดจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่บริเวณริมถนนเลียบทางรถไฟถนนมหาราชหนึ่งเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้กับด้านหลังโรงเรียนมัธยมชื่อดังกลางใจเมืองประจวบคีรีขันธ์โดยมีการแอบขายให้กับเยาวชนและนักเรียน โดยจากการตรวจสอบพบว่าร้านค้าดังกล่าวด้านหน้าลักษณะทำเป็นกระจกทึบมีการโฆษณาผ่านทางเพจของร้าน ซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมพบว่ามีเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปรวมถึงเด็กนักเรียนอาชีวะเข้ามาซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดอายัดของกลางหลายรายการนำไปทำการบันทึกจับกุมที่ห้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายและที่สำคัญนะฮะ เป็นสิ่งที่ทำลายสุขภาพอย่างรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องปอดพวกนี้นะฮะ ในงานวิจัยหรือในงานของทางฝ่ายทางสาธารณสุขเองก็ได้ชี้เห็นว่าถึงขนาดปอดทะลุนะครับ แล้วก็ก่อให้เกิด ผลเสียต่อสุขภาพอย่างรุนแรงยิ่งกว่าบุหรี่ปกติซะอีก นี่คือสิ่งที่ขออนุญาต นำข้อมูลให้กับน้องๆเยาวชนรวมทั้งผู้ที่ยัง คิดว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้น จะไม่เกิดอันตราย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ และที่สำคัญผิดกฎหมายด้วย ทั้งในส่วนของผู้ค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ สิ่งเหล่านี้ถือว่าท่านกระทำผิดกฎหมายมีโทษรุนแรงนะครับ และที่สำคัญผู้ที่ ใช้ผู้ที่สูบผู้ที่ครอบครองแม้กระทั่งบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อที่จะสูบนะน้ำยาครอบครองไว้ แม้ท่านจะไม่ได้ขายมีไว้ก็ผิดกฎหมาย นี่คือสิ่งที่บอกว่าทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเองนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเอง แล้วนโยบายของรัฐบาลเองก็มุ่งเน้นในการป้องกันปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจัง ในเคสหรือในกรณีของประจวบคีรีขันธ์ก็ได้มีการร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมว่าเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มระบาดหนัก เห็นไหมครับว่าเราได้บูรณาการทั้งฝ่ายปกครองเองพี่น้องตำรวจพี่น้องกรมนได้ร่วมกันนะฮะในการที่จะ ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประจวบคีรีขันธ์เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับว่าเราเอาจริงเอาจังกับการป้องกันและปราบปรามเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าจึงอยากจะขออนุญาตฝากนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะ เห็นอะไร ตรงไหนที่ยังมีการละเมิดนะครับช่วยบอกเราด้วยนะครับโดยปกติแล้วเราก็มีการหาข่าวอยู่แล้วแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแน่นอนครับประจวบคีรีขันธ์เราต้องป้องกันและปราบปรามเรื่องนี้ให้เต็มที่และที่สำคัญถ้าไม่มีผู้บริโภคถ้าไม่มีคนสูบเขาก็ไม่รู้จะมาขายใคร อยากจะฝากผู้ที่คิดจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าว่าไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญรุนแรงกว่าบุหรี่ปกติด้วยซ้ำก็ต้องนำเรียนว่าเริ่มต้นเราไปเจาะที่สถานศึกษาก็ได้ความกรุณาจากคณะผู้บริหารสถานศึกษานะครับในการสื่อสารกับ กลุ่มผู้จะ คิดสูบบุหรี่ไฟฟ้ารวมทั้งในส่วนของมีเรื่องระบบสายสืบนะฮะมีเรื่องของการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับเป็นลักษณะการจับจริงนะฮะจับจริงดำเนินกฎหมายอย่างจริงจังก็เลยฝากเรียนว่าวันนี้นะครับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเข้มข้นเรื่องนี้นะครับยังไงก็ต้องฝาก ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับว่าเห็นพบเจอแจ้งด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันทุกคน สังคมไม่ได้มีความสุขถ้าเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วน
ในส่วนเจ้าหน้าที่ ที่ทำผิดซะเองเนี่ยมีมาตรการ
โอ้แน่นอนครับทั้งอาญาทั้งวินัยนะฮะเจ้าหน้าที่นั้นไม่ต้องห่วงครับมีมาตรการทางเรื่องของ การดำเนินการทางวินัยของเจ้าที่อยู่แล้วนะครับ
ที่ห้องแตรทองหนึ่งศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายพิสิทธิ์สิริสวัสดินุกูล นายอำเภอบางละมุง นายวิรยุทธ์สว่างแจ้ง รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมเป็นประธานในพิธีมอบเงินค่าชดเชยเยียวยาให้กับกลุ่มประมงเรือเล็กที่ได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสิริมากีรัตยาคม นักบริหาร สิบสี่ ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย นายวิรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ว่าที่ร้อยตรีจเรวัฒน์ชินวัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง นางพรทิพาทวีนุช ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไป คณะทำงานพิจารณาข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม ผู้นำชุมชน และผู้ได้รับผลกระทบเข้าร่วมในพิธี โดยนายวิรยุทธ์กล่าวว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีนโยบายการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบัง ในการรองรับเรือตู้สินค้าระหว่างประเทศ และเป็นการเพิ่มศักยภาพในการให้บริการ การขนส่งสินค้าทางทะเล โดยมีการดำเนินการตามมาตรการในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม สุขภาพ อนามัย คุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างรุนแรง โครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม ที่กำหนดให้มีการจ่ายค่าชดเชยเยียวยาให้กลุ่มประมง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการต่อเนื่องทั้งหมด หก ปี โดยปีนี้เป็นปีที่สาม สำหรับการมอบเงินชดเชยค่าเยียวยาให้กับกลุ่มประมงเรือเล็กและกลุ่มเพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่เป็นเงินรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ประกอบด้วยกลุ่มประมงเรือเล็กจำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ ราย ประกอบด้วยกลุ่มประมงเทศบาลตำบลบางละมุง กลุ่มประมงอนุรักษ์ปากคลอง บางละมุง กลุ่มประมงบ้านบางละมุง กลุ่มประมงบ้านแหลมฉบัง กลุ่มประมงบ้านโรงโป๊ะ หมู่ที่สาม และกลุ่มประมงบ้านน้ำเกลือ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในกลุ่มที่สอง กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่จำนวน เก้าสิบหก ราย ประกอบด้วยกลุ่มประมงอนุรักษ์ปากคลองบางละมุง และกลุ่มประมงบ้านบางละมุง รวมเป็นเงิน แปดสิบเอ็ดล้านแปดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซึ่งนายวิรยุทธ์ในฐานะของผู้แทนการท่าเรือแห่งประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบัง ได้ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง จนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ โดยท่าเรือแหลมฉบังไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่ท่าเรือแหลมฉบังยังเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ด้วยความรับผิดชอบใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม ที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัว ดังคำที่ว่าการท่าเรืออยู่ได้ ประชาชนก็ต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน
ในวันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ จ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับกลุ่มประมงเรือเล็กทั้งหมดหกกลุ่มนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่ทั้งหมดสองกลุ่มซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการจ่ายเยียวยาของปีที่สามของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะต้องบอกว่าการทำงานของทางคณะทำงานที่ผ่านมาเราต้อง รอบคอบในการทำงานเพราะว่าด้วยคณะทำงานเนี่ยมีทั้งพนักงานที่เป็น พนักงานท่าเรือแหลมฉบังเองแล้วก็ในส่วนของ ผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ภายนอกไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอบางละมุงที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานในการพิจารณาจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับเรามีทั้ง สิ่งแวดล้อมพัทยามีทั้งหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลทั้งสามเทศบาลนะคะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราแล้วก็มีประมงอำเภอทั้งอำเภอศรีราชาแล้วก็อำเภอบางละมุงฉะนั้นในผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เข้ามาร่วมงานกับการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาตลอดสามปีที่ผ่านมาต้องเรียนว่าทุกคนมาด้วยความทุ่มเทเนื่องจากว่าการภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจที่ เกิดจากการที่กระทบของโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามแล้วไปกระทบกับกลุ่มประมงที่ มีรายได้จากการจับพันธุ์สัตว์น้ำนะคะแล้วก็มีในส่วนของการเพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราหลายๆภาคส่วนเนี่ยก็จะต้องเข้ามาช่วยกันดูในเรื่องของการพิจารณาเรื่องเอกสารพิจารณาความเหมาะสมพิจารณาในเรื่องของมูลค่าของผู้ที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยว่าเหมาะสมเพียงใดเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาทุกท่านก็ให้ความร่วมมือกับท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยมาด้วยดีเสมอจนมาปีที่สามแล้วเราก็จะเหลืออีกสามปีในการที่จะจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับกลุ่มประมงเรือเล็กแล้วก็กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่นะคะดังนั้นในส่วนนี้ในความร่วมมือต่างๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทั้งกลุ่มประมงเองที่ให้ความร่วมมือกับเราในการที่จะ มา ให้ในเรื่องของเอกสารให้ในเรื่องของข้อมูลในการให้ถ้อยคำหรือว่าแสดงตัวตนทุกคนก็ มาด้วยความเต็มใจแล้วก็เอกสารทั้งหมดเนี่ยก็ต้องยืนยันว่าข้อมูลค่อนข้างจะครบถ้วนถูกต้อง
พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตราชการให้กับผู้ที่ครบเกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการของกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก นาย โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาประธานชมรมภริยากองเรือยุทธการพร้อมด้วยครอบครัวผู้เกษียณอายุราชการร่วมเป็นเกียรติในพิธีณบริเวณหน้ากองบัญชาการกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยได้มีการประกอบพิธีย่ำพระสุริศรีซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีทหารเรือเมื่อเชิญธงราชนาวีลงจากยอดเสามีความหมายว่าการจบสิ้นสุดหรือยุติลงอย่างสง่างามจึงสอดรับกับพิธีการของการอำลาชีวิตราชการของการเกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการของกระทรวงกลาโหมอย่างสมเกียรติ โดยผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้มอบประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับผู้เกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของผู้เกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการเกษียณอายุราชการที่ได้รับมอบประกาศเกียรติคุณจากผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน